ยินดีต้อนรับเข้าสู่KaChaPond Channel นะฮะ ในวันนี้นะครับเราจะมาทำวงล้อ Endless นะครับ ปกติเนี่ยพี่ไม่เคยทำวงล้อ Endless มาก่อนเลยนะครับ เพราะว่ารู้สึกมันยากไปเว้ย จริงๆพี่เคยลองทำอยู่ครั้งหนึ่งเว้ย แต่ตอนนั้นแบบไม่ได้อัดคลิปไง แล้วแบบสุ่มได้ตัวละครไม่ดีใช่ไหม จบที่ wave ประมาณ สิบ กว่าๆคือไม่ผ่านละ เพราะงั้นในวันนี้นะน้องนะ พี่จะทำวงล้อ Endless โดยใช้ตัว Mythic ให้ดู ถ้าสมมติเล่น Mythic แล้วไม่ได้แบบไม่ได้ซันต้าไม่ได้เชฟเนี่ยพี่ว่าไม่เกิน สามสิบอะยากยากมากๆ หรือว่าพี่ควรทำแบบเป็นวงล้อตัวทำเงินแยกเข้าไปอีกหนึ่งวงล้อวะใช่ไหมหมึกพอ ตอบมาสิ ใครที่ทันยุคหมึกพอนี่คืออายุไม่น้อยแล้วนะอ่ะก่อนที่จะไปเริ่มคลิปนะครับ พี่ขอฝากร้านที่พี่ซื้อตัวละครเป็นประจำด้วยนะครับ จะหาตัวละคร Toilet Tower Defense ดีๆทั้งทีก็หาไม่ได้ จะสุ่มเองก็เกลือ วันนี้พี่ก็เลยมีร้านดีๆมานำเสนอ Bew PaKorn ร้านค้าดีมีคุณภาพที่มีตัวละคร Toilet Tower Defense สุดตึง ที่มีให้เลือกซื้อมากมาย และนอกจากนี้ยังมีบริการอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นไก่ตัน Blox Fruits หรือจะเป็นบริการต่างๆใน Pet Simulator เก้าสิบเก้า ก็ตาม ทุกอย่างปลอดภัยการันตีได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน และที่สำคัญนะครับ ตัวละครมีให้ซื้อแทบทุกตัวเลย ตัวใหม่มาปุ๊บ มีขายให้ปั๊บ สินค้าถูกๆสุดคุ้ม นึกถึงตัวละคร Toilet Tower Defense ก็ต้องนึกถึงร้าน Bew PaKorn เท่านั้น ในส่วนของวงล้อ Mythic เนี่ย ถ้าพี่จำไม่ผิดนะ จะมี สิบสาม ตัวนะฮะ ตอนแรกมี สิบสอง แล้วก็เพิ่มตัววาเลนไทน์เข้ามาอีกหนึ่งตัวสำหรับตัว Mythic เทศกาลวาเลนไทน์เนี่ยพี่บอกเลยว่าโหดมากๆ อันนี้พี่พูดตรงๆนะครับว่าพี่ไม่มีตัวละครนี้เพราะว่ายังสุ่มไม่ได้นะครับ แต่ถ้าพี่สุ่มได้จริงๆอ่ะเดี๋ยวพี่ไปยืมตัวละครของเพื่อนพี่มาใช้แล้วกันเนาะ ก็พูดกันตามตรงว่าเกลือจริงๆเว้ย ช่วงนี้สุ่มอะไรก็ไม่ได้เลยอะน้อยใจว่ะซึกๆอ่ะ เราไปเริ่มสุ่มตัวแรกกันเลยดีกว่านะครับ พูดก่อนนะว่าวงล้อ Endless Mythic พี่อาจจะอาจจะได้ไปไม่ไกลแล้วกันถ้าไม่ได้ตัวทำเงินอะเนาะ โอ้โอ้โอ้โห นึกว่าจะได้ซันต้าซะหน่อย ได้พี่กิจ Cameraman นะครับสำหรับกิจเองก็เป็นตัวละครหนึ่งที่เป็น Mythic ยุคแรกๆเนาะ ก็ใช้เงินในการอัพค่อนข้างสูง พอตัวเลยแบบสูงระดับหนึ่งแล้วกัน ขอเชฟเถอะ ถ้าได้เชฟในชีวิตจะดีมากๆเลย อย่างน้อยเชฟก็เป็นตัวละครที่ใช้เงินในการลงน้อยมากนะฮะ อย่าบอกนะคาตานะ Speaker Woman นี่เหรอ อันนี้คือแย่แย่มากๆ <laughs> แย่จริงเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ต้นเกมแล้วไม่มีการสถานะเลยเว้ยคิดสภาพ Endless นะ Endless นี่เป็นอะไรที่แบบ toilet เยอะสถานะเยอะ เพราะฉะนั้นอ่ะคาตานะ Speaker Woman นี่ไม่เหมาะกับการลง Endless จริงๆ อันนี้พูดจริงๆ ตัวที่สามนะฮะ ดูเหมือนจะได้ตัว Last Firework นะครับ ตัวนี้ก็โอเคอยู่ ถึงแม้จะไม่ดีเท่าเชฟก็ตามนะฮะ แต่ก็ได้อยู่ได้อยู่ตัวนี้ แต่ว่าเงินในการอัพก็ใช้เยอะอยู่นะ ใช้เยอะอยู่นะตัวเนี้ยเอาจริงปะสุ่มมาสามตัวคือ ไปในทางที่เริ่มไม่ดีแล้ว โอ้โห ทรงนี้อยู่ที่เชฟแน่นอน การันตีแบบมั่นใจ เดี๋ยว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 ไม่ได้หรอ What What the fuck ไอเวนเอยแล้วได้ตัวนี้มาคือแบบโคตรแย่ แย่มากๆ คือแม่งกว่าจะเลเวลตันอ่ะ แม่งใช้เงินเยอะมากเว้ย เรียกได้ว่าเป็นวงล้อครั้งแรกในชีวิตตั้งแต่ทำมาเลยนะ แล้วก็ได้ตัวละครที่แย่ที่สุดเลย ถ้าได้ shotgun นี่คือบันเทิงเลย อ่า shotgun นะฮะ บอกเลย ยับ ตานี้ยับซันต้าไม่ได้ วาเลนไทน์ไม่ได้ Sinister Titan ที วี Man ก็ไม่ได้นะฮะ เชฟก็ไม่ได้ สรุปตัวดีๆไม่ได้สักตัวเลย บรรลัยแล้วครับไอพี่ปอน <laughs> บอกเลยนะครับว่าถึง สามสิบ ก็บุญละ ดีไม่ดีนะ ยี่สิบ กว่าไม่รอดแล้ว เพราะว่าทีมเนี่ยมันไม่มี damage หนักๆเลยเว้ย แล้วถ้าจะไม่ผิดเนี่ยช่วงประมาณ wave ยี่สิบ กว่าๆพวก toilet จะเลือดประมาณแสนสองแสนเว้ย ตอนนั้นแหละจะตีไม่ทัน พี่ว่าวงล้อหน้าเนี่ยพี่จะต้องทำวงล้อแบบตัวละครให้เงินอะตัวฟาร์มเงินอะแยกอีกหนึ่งวงล้อละ แล้วก็อีกสี่ตัวก็เป็นตัวละครที่ไว้เล่นนะเนาะ ไปเราไปดูในส่วนของตัวเกมกันดีกว่านะครับ เห็นแค่ ห้า ตัวละครในทีมก็แบบ อืมว้าวุ่น เอาทีม Legend ทั่วไปยังมีโอกาสไปได้ไกลกว่า เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ <laughs> ทำใจไว้ก่อนแล้วกัน ทำใจไว้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แบบร้อยทั้งร้อยพี่ลง Endless มาบ่อยเว้ย พี่รู้ดีว่าอะไรรอดหรือไม่รอด <laughs> เออ พี่ขอพูดอย่างหนึ่งดิ คือช่วงนี้มีน้องที่แบบดูใน YouTube ใช่ไหมแล้วก็ทักมาในเพจ Facebook พี่ว่าพี่ครับพี่ขอตัวหน่อย ถ้าพี่ไม่ให้ผมจะเลิกติดตามพี่ล่าสุดมีแบบนี้ด้วยนะแบบพี่ครับผมขอ Engineer หน่อยถ้าพี่ไม่ให้ผมจะเลิกติดตามพี่โอ้โห Engineer นะลูก คนที่ตามพี่มาตั้งแต่พัน sub ก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่านิสัยพี่คือไม่ใช่แจกตัวเป็นหลักนะฮะ ถ้าแบบเออตัวละคร Legend อ่ะอ่ะเดี๋ยวส่งให้ได้แต่ถ้าเป็น Mythic หรือพวกตัว Exclusive ที่หายากนี่ก็ฝันไปเลยนะน้องนะ ประเด็นคือเวลาเข้ามาทักเนี่ยมันจะมีแบบ พี่ครับผมขอ mythic ตัวหนึ่งได้ไหมครับพี่ พอดีว่าผมจะเอาไปช่วยลงด่านแล้วเอาของมาขายเพื่อช่วยเหลือพ่อแม่ครับ แล้วทักมาแบบเนี้ยนะว่าเป็นสิบคนอ่ะแล้วแบบพี่จะเชื่อใครได้วะนี่มันมิจฉาชีพในรูปแบบของ Roblox แท้ๆอ่ะเอาเป็นว่าก็บ่นเรียบร้อยแล้วคือพี่เจอเยอะมากเว้ยช่วงนี้ก็เลยแบบเหนื่อยๆใจอ่ะโอเค เราไปดู Endless กันเลยดีกว่าว่าเราจะไปได้สักกี่ wave แต่พี่พนันเลยไม่เกิน สามสิบ wave ไป go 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 ด้วยกล้ามและสมองอันน้อยนิดของพี่ พี่จะทำการวาง shotgun ไว้บริเวณนี้ เพราะพี่มั่นใจว่าตอน up level สูง มันจะตีได้ทั้งรอบวงตรงนี้พอดี ตัวต่อไปที่ขาดไม่ได้เลย ต้องเป็นตัวนี้นะครับก็นี่ Large Firework นะฮะ บอกเลยว่าทีมเราเนี่ย Large Firework สำคัญมาก ถ้าจะไปลงตัว Titan Cinema Man เพื่อมา เอ โอ อี ก็ไม่ไหวนะฮะ ใช้เงินในการลงแบบเป็นหมื่น เป็นหมื่นเลยกว่าจะตีเป็นกลุ่ม แต่ว่า Large Firework เนี่ยมันใช้เงินไม่ไม่มากนะฮะ ก็ประมาณถึงเลเวลสุดท้ายน่าจะหมื่นนิดๆมั้งถ้าจะไม่ผิดนะ โจมตีเป็น splash แบบเป็นกลุ่มก็ทดแทนกันได้อยู่อะเนาะ พี่จะวางไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เพราะว่าถ้าเลเวลสูงเนี่ยมันจะตีโดนแบบเป็นวงกลมกว้างๆเนี่ย เอ๊ะ แต่มันออกขวาเยอะไปเปล่าวะ <laughs> อาจจะออกขวาเยอะไปนะฮะ ต้องรีบนะครับ ต้องรีบอัพ shotgun ให้สักเลเวลสามก่อน เลเวลสามเนี่ยมันใช้เงินรวมๆไม่ได้เยอะเนาะ แล้วก็โจมตีค่อนข้างดีด้วย สำหรับช่วงแรกๆนะฮะ ก็ auto skip ยาวๆไปเลยแล้วกันเนาะ อ่ะ มาถึงเลเวลสองแล้วครับสำหรับ Large Firework Camera Man เออว่ะ พี่ว่ามันออกขวาเยอะไป <laughs> รู้สึกว่าจริงๆต้องออกซ้ายมากกว่านี้เว้ย แย่แล้วไอปอนแย่แล้ว ทีนี้ก็วาวุ่นเลย wave ที่สิบแล้วนะครับ ก็มาดูกันว่าบอสจะแตกหรือไม่แตกนะฮะ เลือดหมื่นสี่เอง ชิวๆ อีกอย่างก็เงินใกล้ถึงแล้วนะฮะพันหนึ่งร้อยก็ขึ้นเลเวลสามเลยละเฮ้อ ลำบากใจจัง <laughs> อีกนี้นะฮะ โอเค เงินพอขึ้นเลเวลสามเรียบร้อยแล้วนะครับ เลือดแค่หมื่นสี่เนี่ยมันน้อยกว่าตัวทั่วไปนะ แตกไปซะไอ้น้อง เอ๊ะเดี๋ยว พี่ว่าระวังตัว Katana Speaker Woman เนี่ย สักหนึ่งตัวไหม เอาไว้แบบให้ไอตัวเนี้ยมันเดินเข้ามาจับเนาะ เราจะได้ยิงฟรีด้วย คิดว่าน่าจะช่วยได้เยอะ จำได้ว่าตอนหลังมันจะมีพวกตัวปรสิตด้วยนะ ถ้าจำไม่ผิด ไอพวกนั้นก็ถ้าเกาะเกาะไอตัวข้างหลังเราที่ทำ damage นี่คือบรรลัยเลย จับมาเลยน้องเออเยี่ยมแค่นิดเดียวก็เอาอ่ะบอกเลย ตอนนี้ shotgun ก็เลเวลสามมาด้วย Large Firework ก็เลเวลสามนะครับ พี่ว่าเดี๋ยวเราเก็บเงินพันสี่ในการอัพ Large Firework Cameraman เนี่ยให้ขึ้นเลเวลสี่ก่อนดีกว่า ระยะมันจะเป็น ยี่สิบห้า ใช่ไหม มันก็จะมีโอกาสที่แบบตีไปโดนทางซ้ายเนาะถึงจะนิดหน่อยก็ตาม <laughs> ไม่รู้ว่าว่าจะถึงจริงหรือเปล่า พี่รู้สึกว่าพี่เบี้ยวมาขวาเยอะไปจริงๆนะอ่ะ เออว่ะโดนโดนนิดเดียวโดนนิดเดียว ถ้าเลเวลต่อไปอ่ะโดนหมดเลยแต่ว่านั่นแหละใช้เงินเยอะไป สามพัน ก็ไปอัพตัวอื่นดีกว่า ล่าสุดคาตานา Speaker Woman คือร้องไห้แล้วนะ <laughs> เอาลงมาเพื่อให้โดนสถานะรัวๆเลยเนี่ย พี่ว่าถ้าเราเก็บเงิน สามพัน ในการอัพตัว Large Firework Cameraman เนี่ย เราไปอัพตัว shotgun ให้เลเวลตันดีกว่า ใช้น้อยกว่าเยอะ ปัญหาตอนนี้น่าจะเป็นเรื่องของ ดี พี เอส ไม่พอพวกที่เลือดหลักแสนละ เออ อย่างในทำเลนี้ก็ตีโดนขวาแล้ววะเขาเรียกว่าตีก่อนได้เปรียบ ถ้าอัพ สามพัน แม่งเยอะไปจริงๆวะก็เอาเป็นว่า <laughs> เอออีก สองร้อย แล้วกันเนาะ อัพ shotgun ให้ขึ้นเลเวลห้าก่อนดีกว่า อ่ะ shotgun เราขึ้นเลเวลห้าแล้ว shotgun เลเวลห้า damage อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ cooldown ศูนย์จุดสองห้า ก็วิละประมาณ หกพัน จังหวะนี้แหละพี่ต้องวางตัวคาตานะเพิ่มและเอามารับสถานะน้องร้องไห้นะแบบหนูเกิดมาเพื่อให้รับสถานะเหรอพี่ <laughs> สงสารวะขอเล็งแป๊บ ตัวนี้แหละจะเป็นตัวที่ทำ damage หลักเว้ยคือคาตานะ Speaker Woman ตรงกลาง คิดถูกปะวะ คือมันเป็นตัวที่มี damage สูงมากตอนเลเวลหกอ่ะ เพราะว่ามันมีตีสองที่ เอ๊ะ ไม่ดิ ต้องเรียกว่าเป็นตัวละครที่สมมติมันจะถือดาบคู่ใช่ไหม เวลาตีอ่ะมันจะเป็น damage หนึ่งหมื่นสองตัวละครติดกันเว้ย wave ที่ ยี่สิบ เลยนะครับ เออ เลือดแสนเจ็ด อันนี้ก็เยอะนะ ถือว่าอาจจะไม่ทันละ แต่ก็น่าจะผ่านอยู่นะอันเนี้ย มาเลยเจ้า Mutant Toilet สองจุดศูนย์ ไอ้บอสอ้วน <laughs> บูบี้น้องอ่ะ ทันเปล่าวะ เอาเรื่องอยู่นะ แบบแบบเลือดมันลดช้ามากๆเลยเว้ย แต่ได้ให้เห็นศักยภาพทีมนะครับว่าถ้าสมมติเจอตัวละครที่แบบเลือดหลักแสนขึ้นไปก็มีโอกาสสูงที่จะไม่ผ่านนะฮะโอเค เอาจริงว่ะ <laughs> อาจจะไม่ผ่านจริงว่ะ แม่งเริ่มหลุดแล้วเอ้ยแต่แต่ยังทันอยู่เออเนี่ยแวะต่อยหนึ่งทีโคตรดีเลย คือพี่รู้สึกว่าตอนเนี้ย Large Firework เนี่ยมันมีปัญหาที่ว่าใช้เงินอัพเยอะ แต่คาตานะเนี่ยมันใช้เงินอัพน้อยกว่า แต่ก็มี damage ที่แบบเร็วและแรงพอตัวใช่ปะล่ะ ลังเลไง ถ้าสมมติเราไปอัพ Large Firework ก่อน damage เมื่อกี้คือไม่ทันนะเว้ย เอาวะเงินพอแล้วขึ้นเลเวลห้าสำหรับคาตานะ Speaker Woman นะฮะ damage สองพันห้าร้อย cooldown ศูนย์จุดห้า ดี พี เอส วิละ ห้าพัน นะครับ ตรงนี้ยังพอตีทันอยู่นะ แต่สถานการณ์เริ่มแย่แล้ว จริงๆอะอยากลงกิจแต่ก็กิจอะถ้าเอามาตอนนี้คือไม่รอดเลยเว้ย คือประเด็นน่ะปัญหาตัวละคร mythic เก่าๆอย่างกิจหรือ Titan Cinema Man พวกเนี้ยใช้เงินในการอัพเยอะเกินไป แล้วถ้าไม่มีตัวทำเงินนี่คือบรรลัยแน่นอนนะฮะ เอ้ยเดี๋ยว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 ตัวระเบิดเหรอ ถ้ามาตรงข้างในนี่ชิบหายเลยนะ ส่งหน่วยสอดแนมไป ตูม บางทีก็สงสารน้องนะ แต่น้องต้องเข้าใจนะฮะว่าตัวนี้มันใช้เงินในการลงแค่ร้อยเดียวนะครับ เพราะงั้นทุกสถานะเกต้องรับไปซะ เห็นไหมโดนปรสิตจับอีกแล้ว มันคือการเสียสละแหละ อืม <laughs> สงสารว่ะ พี่ว่าเราไปไม่ถึง wave สามสิบแม่เลย แค่ wave ยี่สิบสามก็รู้สึกว่ามันเริ่มแอบตึงแล้วนะ แอบตึงหน่อยๆ ตึงหย่อนตึงหย่อน อ่า แต่ก็ยังพอผ่านอยู่นะครับ wave ยี่สิบสี่นี่แบบโอ้โห แต่ละตัวที่ออกมาเลือดหลักแสนนะฮะ บรรลัยแน่นอน เพราะ damage ทีมเราเนี่ยประมาณหนึ่งแสนก็เริ่มหนักนะ ถ้ามาหลายตัวนี่คือชิบหายอะเอาวะลุ้นวะลุ้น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 อืม ต่อให้รอดอะ wave ต่อไปก็ไม่รอดปะวะ ทรงอย่างเงี้ย ทรงอย่างเบส อืม อืม ชัดเจน ไม่ทัน damage ไม่ทัน ตอนแรกจะเก็บเงินไว้อัพ Large Firework ขึ้นเลยว่าต่อไปคือต้องอัพตัวคาตานะแล้ว ต่อให้อัพก็ไม่ทันนะเนี่ยทรงเนี่ย มัน โอ้ น่าจะหลุดอะน่าจะหลุดเยอะด้วย โอ้โห แล้วหลุดแบบเลือดเดือดเป็นหมื่น อันนี้พี่ว่า การันตีแล้วฮะ แตก <laughs> แตกแน่นอน wave เนี่ย เอ๊เอาละเอาละทำไงดีทำไงดี ตัวละครอะไรที่แบบเราปั้นง่ายๆ แล้วก็ damage อาจจะทัน shotgun แล้วทำไม wave ยี่ห้ามันมันดูห่วยกว่า wave ยี่สี่ที่ออกมาวะ แล้ววางไหนดีวะเนี่ย โอ้โหว้าวุ่นเลย เห็นปะ wave ยี่ห้าเนี่ยไอตัวที่เราวางไว้มันเคลียร์ได้นะเว้ย แต่ wave ยี่สี่มันเคลียร์ไม่ได้ <laughs> อาจจะเพราะคันตนา level up หรือเปล่า เอาละไอปอนชิบหายแล้ว up up โอ้โห damage หนึ่งพัน ต่อ ศูนย์จุดหก วิ ไม่ทันนะฮะ เพราะว่าเลือดมันเหลือเยอะมาก ต่อให้ฆ่าสองตัวนี้ทันตัวข้างหลังก็มีอยู่อีกหนึ่งตัว โอ้บรรลัยแล้วจอร์ดหมึกพอกูนั่งสบายใจเลย <laughs> มันตัวละเท่าไหร่วะ ถ้าตัวละสองร้อยนี่คือแตก โอ้โห ต่อให้ <laughs> ยังไง ข้างหลังมันก็ยังเหลืออีกตัวหนึ่งตัวใหญ่ๆเลยนี่หว่า แตกเรียบร้อยนะครับ ก็ไปได้แค่ ยี่สิบหก wave นะฮะ พี่ว่าการทำวงล้อ mythic ใน Endless ครั้งแรกของพี่มันล้มเหลวว่ะ จริงๆอาจอาจจะต้องเปลี่ยนแผนใหม่ละ พี่ว่าต่อจากนี้เราจะทำการทำวงล้อที่แบบมีตัวทำเงินน่ะแยกไปอีกหนึ่งวงล้อเลยดีกว่า น่าจะช่วยให้แบบมันไปได้ไกลขึ้นนะเนาะ ไหนลองคอมเมนต์มาซิว่าเราควรมีสองวงล้อไหมหรือว่าเล่นแค่วงล้อเดียวเหมือนเดิมดี พูดถึงมีน้องคอมเมนต์แบบว่าให้ทำวงล้อหลายๆอันมาผสมกันก็น่าสนใจนะครับ อันนั้นก็ขอบคุณมากสำหรับความคิดเนาะ เดี๋ยวพี่จะลองเอามาทำดู สรุปวงล้อ Endless ในครั้งนี้ก็ไปได้ไม่ไกลนะครับ ไม่รู้ว่าเพราะตัวละครที่ได้มามัน <laughs> มันเกลือมากเกินไปหรือเปล่าเนาะ แบบได้ซันต้ามาก็ได้ ได้เชฟก็ดี ได้ตัวซีนิเตอร์ไททันทีวีมาก็ดีนะครับ หรือจะเป็น mythic ตัวใหม่ล่าสุดอันนั้นก็ดีเหมือนกันนะฮะ แต่ก็ตามสภาพนะครับ สุ่มได้ห้าตัวละครนี้ก็บรรลัยพอตัวเลยออนว่าคลิปนี้ก็จบเท่านี้ เออสำหรับน้องที่ถามว่าพี่จะมีคลิปแจกตัวอีกไหมก็ตอนนี้ยังไม่มีแล้วกันเนาะ เพราะว่าเวลาทำคลิปแจกตัวเนี่ยจะมีปัญหาที่ตามมาเยอะ เช่นแบบน้องคนนี้ไม่ได้ เออทำไมให้แจกแค่นี้อะไรเงี้ย อย่างล่าสุดพี่ก็แจก mythic ไปยี่สิบสามตัวนี่ก็ก็เยอะนะ ส่วนตัวพี่มองว่าเยอะมากเลยนะยี่สิบสามตัว ก็เอาเป็นว่าไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ